I miss our hit on her. I miss our hit on her. Miss our hit on her. Yeah, I miss.
สวัสดีพ่อหนุ่มที่น่ารักทุกคนก่อนจะไปดูคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนั่นเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผมเมื่อผมลงคลิปมานะเนาะนะก็ใครที่ทำแล้วนี่ฮะก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเนาะโอเคก็ไปรับชมคลิปได้เลย
เอาละนะครับผมกล่าวสวัสดีผู้ชมมันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแจกสคริปต์นะฮะแบบ blox fruit นะจะบอกว่าตอนนี้ แฟชั่นผมเท่มากเลย <laughs> เฮ้ยทำไมมันเท่จังวะเท่ตรงไหน นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาแจกสคริปต์แบบ blox fruit นั่นเองนะฮะอัปเดต17นะฮะก็มันอัปเดตมานานแล้วแหละกูพูดไปอย่างนั้นแหละนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมาแจกสคริปต์แบบนี้กันเลยนะครับผมโอเคนะฮะ ก็ไม่พูดมากแล้วกันนะครับ มาดูก่อนนะครับว่าสคริปต์แม่งจะเลื่อนได้หรือเปล่า <laughs> ถ้าเลื่อนไม่ได้ก็ต้องเอาตัวอื่นนะ ทุกคนนะ run ไป อันนี้มันสคริปต์คีย์บอร์ดนะครับผมมาไว้เพื่อ run นี่นะครับตัวนี้โอ้ยบอกเลยว่า ใหญ่มากอ่ะ run ไป run ขึ้นไหมอย่าบอกว่าเด้ง อ่ะไป ปึ๊บขึ้นไหมเอ่ย ขึ้นแล้วนะฮะ UI นะฮะเลื่อนได้ไม่ต้องใช้สคริปต์คีย์บอร์ดลบทิ้ง เลื่อนได้แต่ปิดไม่ได้ปัญหา <laughs> ตรงนี้แหละเลื่อนได้แต่ปิดไม่ได้นะทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะมาถ่ายภาพก่อนแล้วกันนะฮะ เก็บภาพไปก่อน ปึ๊บ โอเค เราจะมาเปิด auto farm นะฮะ ก็ มี kill player ไหมเอ่ยน่าจะมีนะ มีลงดันนะครับ ลงดันนะเดี๋ยวผมจะมาใช้ auto farm ก่อนละกันนะฮะ auto farm ไปแล้วเลือกอาวุธที่คุณจะต้องการใช้นะฮะ โอ้ ใจเย็นครับพี่ เลือกอาวุธที่คุณต้องการจะใช้นะครับ ปึ๊บ เปิด auto farm ตรงนี้ เมื่อกี้เราเปิดตีเร็วไปแล้วใช่ไหม อันแรกนะครับเปิดตีเร็วนะฮะ ใช่หรือเปล่าอ่ะ นะโอเคเดี๋ยวผมตัดไปในตอนที่มันไปถึง เกาะบิ๊กมัมก่อนแล้วกันนะมันช้านะทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่เกาะบิ๊กมัมแล้วนะฮะผมลืมอีกอย่างก็คือสคริปต์ตัวนี้นะฮะสามารถเปิดดูชื่อ player ได้นะครับ นี่นะครับก็เปิดไปนะครับมันก็จะเห็นชื่อ player ทั้งหมด ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยว เหมือนจะตีลมมอนด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะปิด auto farm ไว้ก่อนนะฮะผมเลือกอาวุธผิดนะทุกคนต้องขอโทษด้วยละกัน หมัดสายฟ้าไหนวะอันนี้เหรอปุ๊บ โอเคใช่นะฮะทุกคนนี่รวมมอนด้วยนะครับทุกคน ก็ น่าจะฟาร์มดีนะรวมมอนด้วยนะครับ นี่รวมมอนหรือเปล่าวะเอ้ยรวมดีกว่าเออรวมจริงด้วยนะ รวมไหม แต่ว่าฟันไวนะครับ นี่นะครับก็เอาไปเล่นดูนะฮะน่าจะดีกว่าของโฮฮับแน่นอน นะฮะแล้วก็ไม่โดนแบนด้วยนะครับแล้วก็มีเปิดดูชื่อ player ด้วยเนาะนู่นนะครับแล้วก็มันน่าจะมีฟังก์ชัน kill player นะโอเคเดี๋ยวผมจะหยุดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปใช้ auto ลงดันนะฮะ น่าสนใจแล้วสิ เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะฮะ auto ลงดันเลย อันนี้เดี๋ยวผมดูลงดันแป๊บนึงมีลงดันไหมวะ อันนี้ kill player นะครับ คุณเห็นข้างบนตรงหัวไหม ไอ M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  O ใช่ไหม M O I แล้วก็เปิด <laughs> โดนไอ้เหี้ยโดนไอ้สัตว์ โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็อย่าลืมมาใช้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกสคริปต์หนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะทำคลิปประมาณสัก 2-3 คลิปแล้วกันเนาะ